สวัสดีครับ ผมนายสิรวิชญ์ หมื่นแผงวารีครับ รหัสนักศึกษา 673090037-6 ครับ ทุกๆคนครับ ในวันหนึ่งเนี่ยทุกๆคนมีเวลากันเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยมีเวลาแค่ 24 ชั่วโมง ทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากัน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน มีภารกิจที่แตกต่างกัน การที่เราเนี่ยจะใช้เวลาของเราให้เกิดความคุ้มค่านะครับ แล้วก็เป็นมีประโยชน์มากที่สุดเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีวิธีการจัดการเวลาครับ โดยวิธีการจัดการเวลาของเราเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่เราเลือกหาวิธีต่างๆ มาใช้ในการที่ manage เวลาของเรา ให้มันเกิดการใช้งานอย่างเกิดประโยชน์ทำหน้าที่สำคัญได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ โดยการที่เรามีการจัดการเวลานะครับทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างตรงตามเวลาที่มีการกำหนดไว้ทำงานเสร็จทำงานครบสมบูรณ์ ซึ่งการจัดการเวลานะครับ มันไม่ใช่การที่ว่าเราได้มีเวลาเพิ่มมากขึ้น แต่เป็นการทำให้เรามีเวลาที่เรามีใช้อย่างมีประสิทธิภาพครับ วันนี้นะครับผมเลยมาแชร์เทคนิคต่างๆ เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้แบบว่าในชีวิตประจำวัน ผมเอามาทั้งหมด 4 เทคนิคนะครับ โดยเริ่มที่เทคนิคแรกนะครับ เป็นเทคนิคที่ชื่อว่า Pomodoro เทคนิค Pomodoro คือเทคนิคอะไร เทคนิค Pomodoro นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับ และก็ได้ผลดีด้วยในการทำงาน มันก็คือการทำงานแบบแบ่งเป็นช่วงๆครับ โดยมีหลักการง่ายๆ ก็คืออย่างเช่น ให้เรานะครับทำงานเป็นช่วงๆ โดยแบ่งเวลาเป็น 25 นาทีในการทำงานครับ หลังจากนั้นพอเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แบ่งพักเป็น 5 นาที เอาไปพักไปดื่มน้ำไปเดินเล่น หลังจากนั้นเราก็ให้ทำครบอย่างนี้นะครับ 4 รอบ พอเราทำครบ 4 รอบแล้วเนี่ยให้เราพักยาว 15-30 นาทีครับ เทคนิคนี้นะครับจะช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิ แล้วก็ไม่เหนื่อยเกินไป ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ก็อย่างเช่น การที่เราจะต้องเขียนรายงานสักรายงานหนึ่งเนี่ย เราก็อาจจะตั้งเวลาว่าฉันจะโฟกัสกับการเขียนนี่นะ 25 นาที แต่พอเมื่อเวลาถึงเวลาพักปุ๊บสัก 5 นาทีเราก็หยุดพักไปเดินเล่นไปดื่มน้ำสักหน่อย แล้วค่อยกลับมาทำงานต่อครับ แบบนี้จะทำให้เราไม่เหนื่อยเกินไป แล้วก็สามารถทำงานได้เรื่อยๆครับ เทคนิคที่2นะครับคือการใช้ to do list ครับ หรือรายการที่เราต้องกำหนดว่าสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้าง การเขียนสิ่งที่เราต้องทำออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยทำให้เรารู้ว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ และเราต้องรีบไปทำสิ่งนั้นก่อน หรืออะไรคือสิ่งที่เราสามารถจะเอาไว้ทีหลังได้ เป็นการแบ่งระดับความสำคัญไปด้วยในตัวครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆครับ คือการทำ to do list ในช่วงเช้า ว่าเช้านี้เนี่ยฉันจะต้องทำอะไรมั่ง ยกตัวอย่างนะครับก็อย่างเช่น สมมุติว่าฉันตื่นมาแล้ว สิ่งแรกที่ฉันต้องทำก็คือ 1 มีการส่งอีเมล 2 มีการเตรียมการประชุม 3 นะครับมีการอ่านบทความต่างๆ การที่เราเนี่ยได้เห็นว่าฉันต้องทำตอนเช้ามีอะไรต้องทำบ้างนะ พอเราเห็นทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ลืมงานสำคัญต่างๆครับ 3นะครับเพื่อการที่เราตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน ในบางครั้งเนี่ยเรามีโครงงานหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เราต้องทำเนี่ย การที่เราตั้งเป้าหมายใหญ่ๆเกินไปว่า วันนี้ฉันจะทำโปรเจกต์ให้เสร็จ ฉันจะทำโปรเจกต์อย่างเดียว การที่เราตั้งเป้าหมายอย่างนี้มันเป็นการตั้งเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนครับทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าต้องทำสิ่งไหนให้เสร็จก่อน หรือต้องทำอะไรบ้าง การตั้งเป้าหมายชัดเจนคือเราต้องตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องทำให้เสร็จตอนนี้ แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เช่น วันนี้นะครับฉันจะทำ3หัวข้อแรกในโปรเจกต์นี้เสร็จ แทนที่เราจะบอกว่าทำโปรเจกต์ให้เสร็จทั้งหมดเลย แบบนี้จะช่วยให้เราเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถลำดับความสำคัญได้ว่าสิ่งไหนที่เราจะให้มันเสร็จเป็นอย่างแรก แล้วก็สิ่งไหนที่เราจะแบ่งความสำคัญให้น้อยลงไปได้ครับ แบบที่4นะครับก็คือในเรื่องของการที่เราปรับตัวครับ ในหลาย ๆ ครั้งครับ เราอาจจะมีการจัดการเวลาที่แบ่งไว้แล้ว มีการทำ to do list มีการวางแผนชัดเจน ตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าฉันจะทำอะไรบ้าง แต่ในหลาย ๆ ครั้งครับ เรามีสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เราเหนือความควบคุมของเรา ที่อาจจะทำให้การจัดการเวลาของเราเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนที่เราได้วางไว้ สิ่งที่เราควรมีนะครับก็คือความยืดหยุ่น และก็การปรับตัวตามสภาพครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด ให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกจากความเครียดออกจากความกังวล สามารถปรับแผนเปลี่ยนแผนต่างๆที่เรามี เพื่อให้เราเนี่ยสามารถหาแผนใหม่ๆ ไปสู่การทำงานให้มันเสร็จได้ครับ สรุปง่ายๆก็คือ ขั้นตอนทั้ง 4 ขั้นตอนที่ผมนั้นได้ยกตัวอย่าง หรือว่าเป็นการแนะนำให้กับทุกคนในที่นี้เนี่ยก็เป็นขั้นตอนง่าย ๆ ที่ช่วยในการทำให้ทุกคนเนี่ยจัดการเวลาแบ่งเวลาให้สามารถเหมาะสมกับการทำงาน และก็มีเวลาพักผ่อนด้วยครับ ซึ่งแต่ละเทคนิคเนี่ยก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คืออยากให้ทุกคนนั้นใส่ใจกับเวลา แล้วก็ใช้เวลาของตัวเองให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด เพื่อให้เวลาที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันได้สร้างประโยชน์ให้กับเราในอนาคตครับ ขอบคุณที่ได้ฟังพอดแคสต์ของผมในวันนี้นะครับ อย่าลืมลองเอาวิธีต่างๆที่ผมแนะนำเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ